เสร็จ เหลือก้อนสุดท้ายครับ วันนี้ทำให้เห็นยาวๆเลยนะครับ ว่าแกะยังไง สำหรับมอเตอร์พัดลมนะครับ นี่จะนำทองแดงครับ แกะจาก มอเตอร์พัดลมนะครับ จะเอาไปขาย ได้กิโลเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้นะครับ ไม่เคยขายครับลองแกะมาได้ประมาณ3 กิโลนะครับ3 กิโลกว่า จะได้กี่บาทครับ ไปดูกันครับ ด้านหลังก็เป็นพวกขวด นั่งกินเฉพาะกินบ้านเดียวนี่นะครับ เป็นปี แล้วก็พลาสติกนะครับ ไปดูครับว่าจะได้กี่บาท ทองแดง พัดลม ขายของเก่าเสร็จเรียบร้อยมาตลาดนัดครับ ที่กันทรารมมาดูราคาครับ พลาสติกกรอบก็ พลาสติกกรอบจากเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ABS ได้35 กิโลได้70 กว่าบาทครับ ขวดโค้กนะครับ ขวดน้ำอัดลมนะครับแกะสติกเกอร์ออกนะครับ แกะสติกเกอร์ออก กิโลละ10 บาทนะครับถ้าไม่แกะไม่ได้แล้วถ้าไม่แกะได้กิโลละ7 บาทนะครับถ้าแกะตัวสติกเกอร์ ขวดออกนะครับ เขาใช้กิโลละ10 บาทนะครับ มาดูทองแดงครับทองแดงแกะจากมอเตอร์พัดลมนะครับ ที่บ้าน ประมาณ 7-8 ลูกนะครับ ได้ อัน3 กิโล 4 ขีดครับ กิโลละ220 บาทนะครับ ถ้าดูในเน็ตราคาตัวที่230นะครับอันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัด ก็คงจะได้ประมาณนี้นะครับกิโลละ220 บาท เฉพาะทองแดงครับได้748 บาทครับโอ้โหวันนี้ครับรับเงิน จากการขายวันนี้ครับ 1,104 บาทครับ มันเป็นของที่ เหลือใช้ที่บ้านนะครับไม่ได้เอามาไปหาที่ไหนครับของที่บ้านของที่ซื้อกินที่อยู่ซื้อกินพัดลมก็ จากพัดลมเก่าที่บ้านเก็บสะสมไว้ครับไม่ได้เอาไป ขายเป็นชุดนะครับ ขายเป็นตัวแล้วก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอก ขายเป็นแยกไปขายเป็นเศษเหล็กเป็นทองแดงไปนะครับ เพราะฉะนั้นมีเวลานั่งแกะทองแดงไปนะครับ แกะทองแดงเล่นๆไป จะได้ราคานะครับเฉพาะทองแดงนี่ กิโลละ200นะครับ มอเตอร์พัดลม 4-5 ลูกก็ได้แล้วครับ1 โลละ200กว่าบาทแล้วเนี่ยพัดลมนะครับ นี่ครับผลพลอยได้จาก ของเหลือใช้แต่ว่าเราก็ เอามาทำ มาแกะเล่นนะครับ ใช้เวลาว่าง ของอยู่ของกินที่บ้านนะครับ มาเที่ยวตลาดนัดกันทรารมครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขายของรอบนี้ได้อยู่ที่ 1,000 กว่าบาท